สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริยดา สนองวงค์ รหัสนักศึกษา 63170540846 วันนี้ก็จะมาสรุปหนังสืออ่านนอกเวลาเรื่อง Hotel Man ตอน Master card ใบเดียวเข้าได้ทุกห้องค่ะ ในโรงแรมจะมีคีย์การ์ดใบเดียวเท่านั้นที่สามารถเข้าออกห้องได้ ทุกห้อง แม้แขกจะทำ double lock ไว้2ชั้นก็ตาม เพื่อเอาไว้ในกรณีฉุกเฉิน เช่น ไฟไหม้ แผ่นดินไหว ก็จะใช้ Master card ใบนี้ เปิดประตูเข้าห้องพักแขกช่วยเหลือแขกได้ แต่ย้ำว่าต้องเป็นกรณีที่ผิดปกติจริงๆ ถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปช่วยได้ และไม่ใช่จะไปคนเดียว ต้องไป2คน เช่น ไปกับรปภ. หรือ คนที่สามารถเข้าไปด้วยเป็นต้น ประโยชน์ของ Master card คือ สามารถเข้าออกห้องได้สะดวก ด้วยบัตร Master card ใบเดียว เหตุผลที่เลือกเรื่องนี้เพราะว่าอยากทำความเข้าใจเกี่ยวกับบัตร Master card ใบเดียวมากยิ่งขึ้นค่ะ